ในทุนซุมิโตโมะนะครับ แล้วก็จะมีข้างหลังอีกก่อนเมื่อวานที่ตอนที่เราไปเลี้ยวรถมาทางขวาจะมีไดอิจิเหมือนกันเป็น Beppu One เหมือนกันมี 2 โรงแรมที่อยู่ติดตัวนี้ อันนั้นก็เป็นเครือไดอิจิก็เป็นกลุ่มแบบไซบัสสึที่หยกบอกนะคือคนรวยในอดีตนะครับที่เขามาจริงๆแล้วคนรวยในอดีตของญี่ปุ่นในกลุ่มไซบัสสึก็คือราชวงศ์มาก่อนนั่นเองนะครับเป็นอารมณ์ประมาณนี้ วันนี้โปรแกรมแรกครับทุกท่านน้องหยกจะพาไปที่บ่อนรก บ่อนรกชื่อเขาแปลตรงตัวแบบนี้หรือว่าจิโกคุดานินะครับ เราจะไปที่อูมิจิโกคุดานิกันก่อนเลย เพราะว่าที่นั่นถือว่าเป็นบ่อที่สวยที่สุด เป็นบ่อที่อูมิก็คือน้ำทะเลเป็นบ่อสีน้ำทะเลนะครับ ใหญ่ที่สุดแล้วลึกถึง 200 เมตร อุณหภูมิของน้ำนี่ 90 องศาเกือบ 100 องศานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจะไปชมกัน และข้างในก็ยังมีบ่อสีแดงด้วย โอ้โหสองบ่อเน้นๆ และถัดจากบ่อสีแดงมีที่แช่เท้า ชอบแน่แก๊งพี่ๆผมแช่เท้าไปด้วยนะ แต่เอาเครื่องดื่มเข้าไปไม่ได้นะครับ <laughs> นั่นแหละประเด็นนั่นแหละประเด็นดังนั้นเนี่ยต้องขออนุญาตพี่ๆเช้านี้เราไปดูไฮไลท์ที่นี้กันก่อน เพราะว่ามันอยู่ในเขตเมือง Beppu นะครับ เดินทางกันจากโรงแรมนี่ประมาณสัก 20 นาทีถึงแล้วนะครับ หลังจากนั้นครับวันนี้เราจะเดินทางมุ่งหน้าต่อจากบ่อน้ำร้อนเนี่ยบ่อนรกเนี่ยไปอีกประมาณสักเกือบ 40 นาทีไปที่ยูฟูอินนะครับยูฟูอินเป็นเมืองสวยคลาสสิกมาก แล้วก็ในโปรแกรมพี่ๆจะเห็นว่ามันเราจะ present ขายเรื่อง Follow Village เขาสร้างบ้านสไตล์ในหนังเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ครับ แต่เป็นเวิ้งเล็กๆ แต่ที่เหลือก็มีทะเลสาบคิรินสวยมาก พาคนอีสานมาแก๊งบ้านแก๊งอุดรบอก โยกอันนี้ไม่เรียกทะเลสาบนะ บ้านพี่เรียกหนองนะลูกหนอง มันเล็กกว่า มันเล็กกว่า แต่คนที่เนี่ยเขาเรียกทะเลสาบและเป็นทะเลสาบที่สวยมากนะครับ สวยมากนะ บรรยากาศดี เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปหมู่กันสักหน่อยนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกรูปหมู่นะพี่ๆนะ วันนี้ไปพร้อมกันนะ สัญญาแล้วเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นครับ เราก็จะเดินทางเข้าฟุกุโอกะแล้ว ทีนี้ก็ต้องบอกว่าวันนี้เราก็จะเดินทางแต่ไม่เยอะเท่าเมื่อวานนะครับ หลายๆคนยังติดตาตึงใจกับภูเขาไฟอาโศกเมื่อวานอยู่ แต่ตอนนี้หลาย ๆ ท่านเริ่มเข้าเฝ้าพระอินทร์อีกแล้วนะฮะ ขอน้องหยกคุยด้วยสักพักหนึ่งนะครับผมเหงามากนะครับ เมื่อคืนเนี่ยตอนนอนทุกท่านก็จะได้เห็นบรรยากาศห้องของญี่ปุ่นแล้วนะครับ ห้องญี่ปุ่นเนี่ยเห็นไหมพอห้องน้ำเขาจะทำเป็นแบบไฟไมโครไฟเบอร์อย่างดีเลย อันนั้นแหละเพราะเวลาเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเวลาทับลงมาก็จะทำให้พื้นที่นะครับที่อยู่ในห้องน้ำเนี่ยมันไม่ได้พังทลายนะมันแค่กดตัวลงก็ยังใช้น้ำแบบ tap water ได้นะครับ ในเขตของต่างจังหวัดเนี่ยคนที่ถือว่าอายุเยอะมากๆ มักจะกลับมาอยู่แล้ว บางคนเข้าไปทำงานในเมืองนะวิถีชีวิตของคนญี่ปุ่นนี่ตั้งแต่เด็กเลยนะครับพอเขาเกิดมาปุ๊บคุณพ่อคุณแม่ก็จะเริ่มพาเข้าเนอร์เซอรี่ก่อน เนอร์เซอรี่เนี่ยวิธีการสอนในเนอร์เซอรี่เนี่ยเขาก็จะดูแลแล้วก็ที่สำคัญเขาจะเริ่มฝึกให้เด็กๆเนี่ยพอเริ่มมีความรู้เรื่องมากขึ้นก็จะเริ่มเป็นการล้างจานรอคนญี่ปุ่นเนี่ยจะรอได้นะเวลาไปเข้าแถวรอกินอะไรอย่างที่นี่ครับฟุกุโอกะเนี่ยในเมืองนะอย่างวันฟรีเดย์พี่ๆครับ ที่นี่คือต้นกำเนิดของราเมงข้อศอก อิชิรันราเมงพี่พี่จะเคยได้ยินที่นี่แหละฟุกุโอกะจะมีตึกเป็นตึกอิชิรันราเมงเลย
มันเหมือนรถมือสองอะ
แต่พวกราเมงเกี่ยวกับฮากาตงฮา
นะ พี่พงษ์
ใช่
น่าจะใช่ขายรถมือสอง
กาตะต่างๆเนี่ย ก็จะอร่อยชื่อว่าร้านชินชิน เวลาเราต่อจองคิวต่างๆเนี่ยเราจะรู้เลยพี่ๆว่าอันไหนคนญี่ปุ่นอันไหนคนไทย
มือหนึ่งป่ะ
ถ้าคนญี่ปุ่นต่อคิวนะก็จะยืน
มือหนึ่งเหรอ
เออนี่
มันมีป้าย
เล่นโทรศัพท์
รถมือหนึ่ง
ขาวนะถ้ามือหนึ่งมันน่าจะป้ายแดง
นิ่งๆเลย แต่ถ้าเป็นคนไทยปุ๊บก็เกิดอาการกระวนกระวายครับมา
มือหนึ่งมือหนึ่ง
มือหนึ่งเหรอ
อืม
เมื่อไหร่ถึง
นี่ป้ายขาว
<laughs> เมื่อไหร่ถึงเพราะอะไรฮะเพราะว่ารอนานคนญี่ปุ่นนี่รอกันได้ครึ่งชั่วโมงที่เขาสบายๆเลย
ญี่ปุ่นไม่มีรถมือสองหรอก
แต่เราเนี่ยด้วยโปรแกรมด้วยอะไรบางทีอะ
น่ารักดีเนาะ
เฮ้ยนานไม่ได้เราต้องรีบอย่างเงี้ยเราจะรู้เลยคนญี่ปุ่นน่ะถูกสอนตั้งแต่เด็กนะตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะครับ
ทำไมล้อมันไม่เหมือนกัน
อืม
พอโตขึ้นมา
รถใหม่นะมันเหมือน
เข้า
รถ
รถใหม่
ประถมหนึ่งก็
ใหม่
แต่มันเอามาตากแดดไง
จะเริ่มแล้วครับคุณครูก็จะเริ่มฝึกพ่อแม่ก็จะเริ่มฝึกให้ไปเรียนในบริเวณพื้นที่ของรอบๆ
ถ้ารถมือสองไอ้รถมือหนึ่งมันจะเอาเข้าไปในออฟฟิศเนี่ย
ใช่
บริเวณบ้านในเขตของถ้าบ้านเราเรียกเขตตำบล
เพราะป้ายมันหลากหลายไง
บางทีเดินถึงเลยนะครับเดินถึงเลยเดินถึงเลยแล้วก็
ถ้ารถมือหนึ่งมันต้องป้ายแดง
เออ
เวลาเดินถึงเนี่ยให้นึกถึงการ์ตูน
นี่มันมีป้ายขาว
มันมีป้ายเหลืองแล้วนะ
โดเรมอน
ฮะ
โดเรมอนพี่จะสังเกตไหม
มันมีป้ายเหลือง
เออมันมีป้ายแล้วนะ
ในการ์ตูนโดเรมอนอ่ะเวลาซูนิโอเขาจะไปโรงเรียนกับเจแอนเนี่ยเขาจะไล่ตามบ้านมาเลย
มีหน้าต่างมันติดหน้ากระจก
เรียกตามบ้านมา แล้วก็ชิซุกะบ้านสุดท้ายเป็นไงครับโนบิตะ ซึ่งโนบิตะนี่จะสายเสมอ คนญี่ปุ่นก็ต้องตรงเวลาตลอดนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่า